สวัสดีครับผมนายปัณณพัฒน์ ภู่ภีโญปวส 1/2เทคนิคเดินไฟฟ้าทวีเทคนิค4ครับ วันนี้ผมจะมาสอบปฏิบัติสถานีตรวจสอบวงจรไฟเบรกนะครับผม 1.1.5.5.2 นะครับผม ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าที่ฟิวส์ stop ขนาด 10 แอมป์ ปกตินะครับ และไปปลั๊ก 4B ขั้วที่ 18 ปกติครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำเข้าปลั๊ก A12 ขั้วที่ 2ปกติครับ เมื่อเราเหยียบเบรก จะทำให้ สวิตช์ A12 หรือ Stop Light Switch นะครับ เชื่อมต่อกันนะครับผม ไฟจากขั้วที่ 2 ของปลั๊ก A12 จะผ่านไปยังขั้วที่ 1 ของปลั๊ก A12 หรือจะทำให้หน้า contact ติดกันนะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปที่ปลั๊ก 4B ขั้วที่ 12 แป๊บนึงนะ
นี่มัน19ไม่ใช่หรอ ตรงนี้
ปกตินะครับ เราจะไปปลั๊ก 4A ขั้วที่ 12
เอาไปได้กี่โมง
ปกตินะครับ จะผ่านสายไฟเส้นสีม่วงเข้าที่ปลั๊ก J31 ขั้วที่ 3 นะครับ
อันนี้ไม่ใช่หรอ
ปกตินะครับ และจะไปปลั๊ก J30 ขั้วที่ 4 นะครับ ปกตินะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีส้ม เข้าไปที่ปลั๊ก J5 หลอดไฟท้าย หลอดไฟเบรกด้านซ้ายนะครับผม ปกตินะครับ และผ่านสายไฟและไปที่ขั้ว 5 ของปลั๊ก J5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปลงกาวที่จุดต่อร่วม J1 เช็คชื่อด้วยเช็คชื่อ ปกตินะครับ เมื่อลงกาวจะทำให้ไฟเบรกด้านซ้ายติดนะครับ ไฟ จากปลั๊ก J31 ขั้วที่ 3จะไปที่ ปลั๊ก J30 ขั้วที่ 3 ปกตินะครับผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปที่ปลั๊ก J6 หลอดไฟเบรกด้านขวา ปกตินะครับ และผ่านจุดต่อออกขั้วที่ 5 ของปลั๊ก J6 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำผ่านจุดต่อร่วมและไปลงกาวที่ปลั๊ก J2 ปกตินะครับ จะทำให้หลอดไฟเบรกด้าน ซ้ายติดนะครับ ไฟ จากปลั๊ก J31 ขั้วที่ 3จะไปที่ ปลั๊ก J31 ขั้วที่ 4ปกตินะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีส้มผ่านจุดต่อร่วม ไปที่ปลั๊ก J24 ขั้วที่ 1นะครับ และจะออกขั้วที่ 2ของปลั๊ก J24 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำผ่านจุดต่อร่วมและลงกาวที่จุดต่อร่วม J2 นะครับ ปกตินะครับ ไฟจาก J ปลั๊ก J31 ขั้วที่ 3 นะครับ ไปที่ ปลั๊ก J31 ขั้วที่ 4 นะครับ ปกตินะครับ ผ่านสายไฟเส้นสีส้มผ่านจุดต่อร่วม ไปที่ปลั๊ก J25 ขั้วที่ 2 ปกตินะครับ และออกขั้วที่ 1 ของปลั๊ก J25 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำผ่านจุดต่อร่วมไปลงกาวที่จุดต่อร่วม J2 ปกตินะครับ เมื่อเราลงกาว จะทำให้หลอดไฟเบรก ติดนะครับ และ จะทำให้ไฟเบรกสูงติดนะครับ ขอบคุณครับ